เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะเป็นบ้านยกพื้นครับใต้ถุนสูง ด้านล่างก็เป็นพื้นปูนนะครับ สามารถก่อล้อมเป็นห้องเป็นบ้าน2ชั้นได้ มีพื้นที่เหลือเอาไว้ปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ได้อีกเยอะนะครับแห่งนี้ บ้านพร้อมที่ดินเอกสารเป็นโฉนดนะครับ พื้นที่2งานกับอีก23ตารางวา ตัวบ้านหลังใหญ่ๆมี3ห้องนอน2ห้องน้ำมีห้องรับแขกด้วยนะครับ1ห้องครัวใหญ่ๆ แล้วมีครัวด้านล่างด้วยนะครับ เอารถเข้าไปจอดใต้ถุนได้เตียงเอาไปตั้งนั่งเล่นเปผูกเปนอนได้สบายๆตัวบ้านสภาพดีเลยครับสวยสะอาดไม่โทรม บ้านพร้อมอยู่ได้เลย ห่างมมส.ใหม่แค่5กิโลเมตรเท่านั้นครับน้ำไม่ท่วมด้วยตรงนี้น้ำไฟพร้อมเดินทางสะดวก อยู่อำเภอกันทรวิชัยนะครับจังหวัดมหาสารคามท่านใดกำลังมองหาที่บ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันได้ครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ เจ้าของเปิดมาเพียง 1,800,000 บาทเท่านั้นเอง ซื้อตอนนี้มีส่วนลดด้วยครับลดพิเศษให้อีก 100,000 นะครับลดพิเศษให้อีก 100,000 เจ้าของขายเพราะว่าจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ